สวัสดีจ้า เกษตร 24 เพจหลักบริษัทจ้า หลังจากมีคำถามมาเยอะมากเลยนะจ๊ะว่าตัววอลเลนเนี่ยเนื้อสารเป็นยังไง เนื้อสารเป็นสีอะไร วันนี้เดี๋ยวหนูจะมาแกะให้ดูจ้าวอลเลนหรือชื่อสามัญเรียกว่า Fosetyl-aluminium ตัวนี้จะช่วยกำจัดและป้องกันเชื้อราไฟทอปธอร่าที่ทำให้เกิดอาการรากเน่าโคนเน่านะจ๊ะ ตัวนี้สามารถฉีดผ่าดอกได้เลยจ้า ผึ้งไม่ตายจ้ะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด ทุเรียน มันสำปะหลัง ขิง ข่า กระชาย พืชหัวก็สามารถใช้ได้ทุกชนิดเลยจ้า ตัวนี้จะออกฤทธิ์แบบดูดซึมทั้งทางรากและทางใบเลยจ้ะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกส่วนของพืชเลย ไม่ว่าจะเป็นผล ใบ ลำต้น โคนต้น หรือฉีดพ่นดิน ตัวนี้หากนำไปฉีดพ่นดินจะสามารถช่วยกำจัดเชื้อราในดินได้ด้วยจ้า เดี๋ยวหนูจะแกะเนื้อให้ดูนะจ๊ะว่าเนื้อของสารตัวนี้เป็นยังไง นี่จ้า เนื้อของสารตัวนี้นะจ๊ะจะเป็นเกล็ดสีขาว จะเป็นเนื้อเกล็ดสีขาวแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวจะทำการละลายให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้า เมื่อละลายแล้วน้ำจะออกเป็นสีขาวขุ่นคล้ายๆนมแบบนี้เลยจ้า อัตราการใช้ของตัวนี้หนูแนะนำอยู่ที่ 20 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร 20 กรัมจะประมาณ 4 ช้อนนี้นะจ๊ะ ช้อนนี้จะขนาดประมาณ 5 กรัมจ้า หากใช้เป็นถัง 200 ลิตร หนูแนะนำใช้ 200 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตรเลยจ้า ตัวนี้หากฉีดพ่นลงดิน หรือโคนต้นจะช่วยทำให้รากขาวขึ้น รากเดินดีขึ้น ทำให้ยอดแตกใหม่ได้จ้า หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะทาบริเวณแผลของพืช หนูแนะนำให้ใช้อัตรา 100 กรัม ต่อน้ำ 1 ลิตร สามารถใช้ทาแผลของพืชได้เลยจ้า ให้ตะเกาเนื้อที่ช้ำออกให้หมดนะจ๊ะถึงทา จะช่วยทำให้แผลแห้งจ้า นี่จ้าตอนนี้คือละลายหมดแล้วนะจ๊ะ เนื้อ น้ำจะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้เลยจ้า หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หนูจะทิ้งเบอร์และลิงก์ของข้อความของบริษัทเอาไว้ให้ลูกค้าจ้า วันนี้ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า